ฉันน่ะ อยากเป็นคนที่คอยเช็ดน้ำตาให้แก รับฟังเรื่องราวของแกทุกเรื่อง แล้วก็เป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆแก แต่ไม่ใช่ฐานะเพื่อน ฉันขอเป็นคนรักแก ได้ไหม
อืม ฉัน ขอโทรปรึกษาเพื่อนรักก่อนได้ไหม
ว่าไง
ฮัลโหล แกว่า ธนพลนี่เขาดูเป็นยังไงอะ
ธนพลเลยเหรอ ฉันดีใจด้วยนะ ที่ในที่สุดรสนิยมเรื่องผู้ชายของแกก็ดีขึ้นแล้วอะ
ดีขึ้นเหรอ ไม่ใช่แค่พอถูๆไถๆ
ดีขึ้นเลย ฉันแน่ใจแล้วก็มั่นใจด้วยว่า ความรักของแกกับธนพลเนี่ย จะไม่ใช่แค่รักๆเลิกๆนะ อาจจะมีโมเมนต์บ้าๆบอๆบ้างแต่ว่า แกสองคนก็จะรักกันมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าแกก็เล่าทุกเรื่องให้ธนพลฟังมาสิบห้าปีแล้วนี่ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ ถ้าแกมีเรื่องอะไรแกก็ปรึกษาเขาได้ ไม่ว่าจะอีกกี่ปีกี่เดือนกี่วัน แกก็คุยกับเขา
พอแล้ว ฉันขออะไรแกอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิ
ถ้าฉันกับพลทะเลาะกันน่ะ แกจะอยู่ข้างฉันตลอดได้ไหม
ฉันไม่เคยทิ้งแกอยู่แล้ว